สระว่ายน้ำขนาดเล็กเอนกประสงค์แบบบ้านๆทำกันเองครับ ขนาดของสระว่ายน้ำอเนกประสงค์ กว้าง สอง เมตร ลึก หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ยาว แปด เมตร รายละเอียดท้ายคลิปครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมมีเรื่องเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับสระว่ายน้ำขนาดเล็กเอนกประสงค์ในสวนบ้านไร่ใจพอเพียงครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ เมื่อก่อนนี้ทำเป็นคลองไส้ไก่ แต่ขังน้ำไม่อยู่เลยเปลี่ยนเป็นสระว่ายน้ำอเนกประสงค์แทนครับ ใช้จอบเสียมขุดกินเวลานานสองสัปดาห์ครับ ขุดด้วยตนเองครับ อันดับแรกเทพื้นก่อน ต่อมาก็ตามด้วยกรอบอิฐบล็อกครับ ผมก่อเป็นแถวเดียว ขอแนะนำจะให้ดี ก่อเป็นสองแถวครับ จะแข็งแรงกว่านี้เยอะครับ อาศัยพี่น้องข้างๆบ้านมาช่วยกันทำครับ ก่ออิฐบล็อกเสร็จ ก็เริ่มฉาบปูนด้านในสระ ทำบันไดขึ้นลงสามขั้น พอเริ่มถมดินด้านข้าง ปรากฏว่าเกิดข้อผิดพลาดครับ บล็อกพังลงมาข้างหนึ่งครับ สาเหตุน่าจะไม่ได้ใส่เหล็กทำสเตย์ยึดบล็อกไว้ครับ เมื่อใส่เหล็กเส้นตอกลงดินผูกยึดบล็อกแล้วรอบสระ ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆครับ เลยต้องก่อทำอิฐบล็อกใหม่ นี่คือบทเรียนราคาแพงจริงๆครับ ผูกสเตย์ยึดบล็อกเสร็จแล้วเทปูนทับรอบสระอีกทีครับ สระนี้ผมไม่ได้ทำท่อ ออกน้ำทิ้งออกครับ แต่ผมใช้ไดโว่สำหรับสูบน้ำออกง่ายดีไม่ต้องยุ่งยากครับ แล้วก็ก่อขอบบ่อเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้า เซนติเมตรครับ เพื่อจะได้นั่งเล่นน้ำสบายๆ และในอนาคตจะปูพื้นกระเบื้องเป็นโอกาสต่อไปครับ เมื่อน้ำเริ่มมีสีหรือกลิ่นเราก็สูบใส่ต้นไม้ในสวน ข้างๆครับ สำหรับกักเก็บน้ำขนาดเล็กและพักน้ำจากบ่อบาดาลหรือน้ำจากหลังคาบ้าน ขนาดบรรจุประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ลิตรครับ ถ้าพี่น้องอยากมีสระ ว่ายน้ำขนาดเล็กไว้ให้ลูกหลานอาบน้ำ ยามหน้าร้อนก็ลองทำดูนะครับ เย็นชื่นใจจริงๆจะบอกให้ครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ